บรรยากาศร้านค้าในตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นไปอย่างเงียบเหงา ยอดขายลดลงทันที หลังคณะรัฐมนตรีมีมติยุติการต่ออายุประทานบัตรโลหกรรม แก่บริษัทอัครารีซอร์เซส จำกัดมหาชน ในตำบลเขาเจ็ดลูก อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร แม้คำสั่งนี้จะอนุญาตให้ประกอบโลหกรรมไปจนถึงสิ้นปี เพื่อนำแร่ที่เหลือไปใช้ประโยชน์ และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบรรเทาปัญหาหลังสิ้นสุดการประกอบกิจการ แต่ความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็ทำให้กลุ่มพนักงานเหมืองทองตกใจและกังวลถึงอนาคต แม่ค้าร้านอาหารและของชำยอมรับว่าข่าวปิดเหมืองทองทำให้เธอเครียดมาก เพราะแม้เหมืองทองจะยังคงเปิดดำเนินการ แต่การจับจ่ายใช้สอยของคนงานเหมืองกลับไม่คึกคักเหมือนก่อน ยอดขายที่เคยสูงถึงวันละ สองพัน บาท ลดลงเหลือเพียง หกร้อย บาทเท่านั้น
ก็คงจะหารับจ้างแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า หางานรับจ้างงานรับจ้างช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมี
แล้วพี่มีโรคประจำตัว
มีโรคประจำตัวอยู่ด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำไหวเปล่าถ้าไม่ไหวก็คือต้อง ต้องคืออยู่บ้านเฉยๆแล้วก็ให้แฟนเขาทำ ถ้าทำไปเรื่อยๆก็คงไม่ไหวเพราะตัวเองก็ ต้องไปหาหมออยู่ทุกสามเดือน
แต่สำหรับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเหมืองทอง พวกเขาต่างรู้สึกพอใจกับมติคณะรัฐมนตรี บางส่วนต้องการให้มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง เพราะเกรงว่าจะมีสารพิษตกค้าง พร้อมกับคาดหวังว่าหลังจากนี้ความขัดแย้งในหมู่บ้านจะคลี่คลายลง
ความคาดหวังของชาวบ้านจริงๆแล้วคือ ถ้าเขาปิดกิจการลงจริงๆชาวบ้าน ก็จะกลับมารวมตัวเป็นชาวบ้านเหมือนที่ความเป็นอยู่เหมือนเมื่อก่อน คือจะรักใคร่ปรองดองกันเหมือนเมื่อก่อน คือ ขอให้ปิดจริงๆเถอะเดี๋ยวสิ่งที่เคยแตกร้าวกันแป๊บเดียวก็ลืมเดี๋ยวกลับมาเอง
คำสั่งของคณะรัฐมนตรีให้บริษัทอัครารีซอร์เซสจำกัดมหาชนปิดเหมืองและฟื้นฟูพื้นที่ โดยให้เหตุผลว่าเป็นการลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ทั่วประเทศ
ทำให้วันนี้ผู้บริหารและพนักงานต้องเปิดแถลงขอความเป็นธรรม
ในส่วนของบริษัทอัครารีซอร์เซสนั้นนะครับ
ร่วมกันมาถึงสิบห้าปี
และขอให้มีการดำเนินการหาข้อเท็จจริงตามหลักของวิทยาศาสตร์และธรณีวิทยาเพื่อความกระจ่างและสร้างความยุติธรรม
จะต้อง ในวันนี้ อย่างมากมายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ณโอกาส
เนื่องจากคำสั่งนี้จะส่งผลต่อพนักงานและครอบครัวกว่าสี่พัน
ผมใส่น้ำ
คน
จาก
รวมทั้งเศรษฐกิจในพื้นที่
ที่บ้านผมเนี่ยไปใส่จากที่สระวัดมากิน
คิดเป็นเม็ดเงินสะพัดกว่า สี่พัน ล้านบาทต่อปี
ระยะผมใช้